สวัสดีครับ หลังจากที่เราทราบรายละเอียดในส่วนของปารัง มีดเหน็บ อิโต้ป๊อกนะครับ หลังจากที่เราทราบรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของการกินไม้เมื่อมีการเปรียบเทียบกันนะครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบกัน โดยมีดทั้งหมดนะครับ มีดทั้งหมดที่ผมนำมารีวิวเนี่ยนะครับ จะเป็นมีดที่ผมใช้งานเองนะครับ ก็คือจะเป็นมีดสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับ ก็คือใช้งานด้วยมีดซ้ายนะครับ ใช้งานด้วยมีดซ้ายมือซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บเล่มนี้นะครับ ซ้ายนะครับ อิโต้ป๊อกนะครับ เล่มนี้ซ้ายเหมือนกันนะครับ รวมถึงอีกสองเล่มนะอีกสองเล่มนะทีนี้เรามาดูอารมณ์ อารมณ์การกินการกินไม้ของไอ้เจ้าตัวมีดเหน็บก่อนนะครับ ดูการกินไม้ของมีดเหน็บก่อน โดยธรรมชาติของท่าการการฟันไม้นะครับ โดยธรรมชาติของท่าการฟันไม้โบราณนะครับ ตั้งแต่โบราณแล้ว จะเป็นลักษณะของการฟันในลักษณะการฟันเฉียงนะครับ เป็นลักษณะของการฟันเฉียง เพราะว่าจะไม่ค่อยฟันในลักษณะที่ฟันแบบที่มีความชันน้อยๆนะครับ ก็คือมีความเฉียงน้อยๆเนี่ยจะไม่ค่อยฟันกันนะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้วมันไม่มีมันไม่มีงาน มันไม่มีงานอะไรที่ต้องฟันในลักษณะอย่างนั้นนะครับ มันจะมีอยู่แค่ประมาณไม่กี่อย่างนะครับ ไม่กี่อย่าง ไม่กี่อย่างในที่ก็จะมีในที่นี้นะครับ ถ้าสมมติการลักษณะของการฟันฟันในลักษณะลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ จะเป็นลักษณะของการฟันฟืนนะครับ ก็คือเป็นเป็นงานหยาบนะครับ ก็คือฟันในลักษณะนี้นะครับ เมื่อฟันในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีแรงต้านสูงนะครับ มีแรงต้านสูงแต่แล้วมันก็จะมีแรง มันก็จะมีแรงฟาดนะครับ แรงฟาดที่ถ่ายทอดมาบนมือนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อฟันเป็นนานๆเนี่ยมือจะล้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฟันท่านี้จึงไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ จะใช้ในกรณีที่ฟันฟืนในกรณีที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เป็นไม้สดเป็นไม้เนื้ออ่อนเท่านั้นนะครับ เป็นไม้สดเป็นไม้เนื้ออ่อน เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นการฟันในลักษณะเฉียงนะครับ มันจะอารมณ์มันจะคล้ายๆการเสี้ยมการเสี้ยมไม้นะครับนะครับ ก็คือการคล้ายๆการทำปลายให้มันแหลมนะครับ ก็คือในลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าสมมติเราฟังฟังเสียงนะครับนะครับ นะครับถ้าเราฟังเสียงนะครับเราจะทราบว่าเสียงไหน มีความหลวมเสียงไหนมีความแน่นนะครับ เริ่มจากเสียงนี้นะครับ นะครับเสียงนี้จะมีความ เบานะครับมีความเบามีความ smooth เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้เจ้าตัว ไม้เนี่ยนะครับมันโดนฟันไปแบบเฉียงๆในลักษณะของตามไปเกณฑ์ตามเกณฑ์ไม้ไปมันจึงทำให้การฟันเนี่ยขาดง่ายฟันง่ายนะครับเบาแรงนะครับ นะครับก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ฟันง่ายเบาแรงนะครับ เห็นไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะฟันเฉียงได้ องศาของคม ต้องออกแบบมาสำหรับฟันเฉียงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราฟันเฉียงมากๆเราฟันเฉียงลักษณะเนี้ยมันจะมีคม บางชนิดที่มันไม่เกาะนะครับก็คือหนึ่งก็คือไอ้คอมบัต convex แก้มแก้มหนานะครับ convex แก้มหนาแล้วก็สองคมที่ standard นะครับคมที่ standard ที่จะสามารถฟันอารมณ์นี้ได้เนี่ยมันจะต้องเป็น มีดที่มีตัวใบเนี่ยบางมากนะครับบางจริงๆนะครับซึ่ง ซึ่งลักษณะของมีดที่บางเนี่ยนะครับการสร้างมีดที่บางเนี่ยมันจะต้องใช้ทักษะนะครับต้องใช้ความสามารถสูงนะครับใน บ้านเราเนี่ยมีไม่เยอะนะครับมีน้อยมากนะครับแต่มีอยู่นะครับแต่มีท่านที่มีความสามารถสูงๆประสบการณ์สูงๆเนี่ยทำได้อยู่นะครับ ในลักษณะของมีดที่บางๆแบบบางมากๆนะครับก็คือเป็นมีดฟันไม้แต่บางมากๆสามารถฟันแบบดุเด็ดเผ็ดมันชนิดที่ว่า ฟันแบบไม่มีความเสียหายครับ มีนะครับมีแต่มีน้อยมากนะครับ นะครับนี่คืออารมณ์ของ เหน็บนะครับ นี่คืออารมณ์ของเหน็บ มีดเหน็บเนี่ยเวลาฟันเนี่ยมันจะ มันจะมีส่วนของความความโค้งตรงนี้นะครับเป็นตัวจิกนะครับก็คือเป็นตัวล็อกนะครับ ก็คือในในท้องที่หย่อนนี่แหละนะครับจะเป็นตัวล็อกนะครับ จะเป็นตัวล็อกไอ้ตัวเป้าหมายนะครับ นะครับนี่คืออารมณ์ นี่คืออารมณ์มีดเหน็บนะครับ เห็นไหมครับ เวลาฟันมันจะฟัน smooth มากนะครับ เวลาฟันฟัน smooth มากนี่คือมีดเหน็บนะครับถ้าสมมติว่าผมฟันแบบ เหมือนตามในคลิปทั่วไปล่ะนะครับ นี่คือลักษณะของการฟันเหมือนที่หลายๆท่าน test ในหลายๆคลิปนะครับ นะครับนี่คือการ นี่คือการฟันแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับนี่คือการฟันในลักษณะนี้ นี่คือเจ้าตัว เหน็บนะครับนี่คือเจ้าตัวเหน็บมีดเหน็บนะครับ คลิปนี้อาจจะได้ สอง สองชนิดนะครับอาจจะได้มีดเหน็บกับปาลัง นะครับอาจจะได้มีดเหน็บกับปาลังนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ ไม้แข็งบ้างนะครับ นี่คือในส่วนของไม้แข็งนะครับ ในส่วนของไม้แข็งนะครับ ก็จะกินประมาณนี้นะครับ ก็จะกินประมาณนี้นะครับ โดยธรรมชาติของการฟันไม้นะครับท่าที่จะเป็นธรรมชาติก็คือท่านี้นะครับ ฟัน ฟันจิกแล้วก็ฟันเฉียงนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยฟันลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีแค่ลักษณะการฟัน อย่างนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้คูนนะครับ ไม้คูนจะแข็งมากนะครับ ไม้คูนจะแข็งมาก และลักษณะของการฟันลักษณะนี้นะครับ ก็คือฟันไม้คูนเพื่อที่จะไปกินหมากนะครับ เพราะว่าในงานในงานจริงๆเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยมีนะครับ นอกจากการตัดโค่นแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ จะเป็นลักษณะของการฟันเฉียงทั้งหมดนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมตัดตรงไม่ได้เยอะเพราะว่ามันมีกล้องนะครับเพราะมันมีกล้องก็คือก็จะเอียงนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูปารังมากนะครับ มาดูปารังในความยาวที่เท่ากันนะครับ ปารังในความยาวที่เท่ากันนะครับ ถ้าสมมติเป็นตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ การเฉียงก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมเริ่มจะไม่ค่อยเฉียงแล้วนะครับ ทีนี้ผมเริ่มจะไม่เฉียงแล้วนะครับผมเริ่มจะฟันจิกนะครับ นี่คืออารมณ์ของการฟันจิกนะครับ อารมณ์ของการฟันจิกแต่จริงๆแล้วมันสามารถฟันเฉียงได้นะครับ ก็คือ เฉียงอย่างนี้ได้เลยนะครับก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับจริงๆแล้วการใช้มีดเป็นเครื่องมือเนี่ย นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือฟันในลักษณะคล้ายๆการถากการเหลานะครับก็คือ ลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือไม่มีการยกมีดออกจากชิ้นงานนะครับ อ่ะทีนี้มาดู เจ้าตัวแข็งมากนะครับ เจ้าตัวแข็งก็เหมือนกันนะครับก็เป็นลักษณะของการฟันเปิดนะครับฟันเปิดแล้วก็ ตัดทิ้งฟันเปิดลงมาตัดทิ้งเพื่อที่จะคว้านเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้มีความแข็งนะครับ เป็นไม้ที่มีความแข็งมีความเหนียวนะครับ นะครับก็เป็นลักษณะการเปิดออกอย่างนี้นะ จะเห็นว่าแม้ว่าเราจะฟันลักษณะนี้นะครับมันก็ไม่แฉลบนะครับมันก็ไม่แฉลบ นะครับก็คือมันจะจิกเข้าไปเลยครับไม่แฉลบนะครับ นี่คือในส่วนของ ปารังกับ มีดเหน็บนะครับ ปารังกับมีดเหน็บ ทีนี้ต่อไปมาดูอิโต้บ้างนะครับมาดูอิโต้บ้าง เริ่มจากอิโต้ป๊อกนะครับอิโต้ป๊อกมันจะได้ส่วนหัวที่มีความ หนานะครับมีความหนาความกว้างพอมีความหนาความกว้างปุ๊บ การกินเนี่ยมันจะ แรงนะครับจะจะแรงจะหนักแต่จะมีสะบัดนิดนึงนะครับแต่จะมีสะบัดนิดนึงเพราะว่าทรงเนี้ยหัวเขาสูงขึ้นไปนะครับแต่จะมีสะบัดนิดนึง นะครับ แต่การฟันเนี่ย การฟันเนี่ยจะจะได้น้ำหนักนะครับการฟันจะได้น้ำหนัก แต่ในซึ่งในส่วนของปาลังเนี่ย ปาลังกับมีดเหน็บเนี่ย นะครับปาลังนี่จะ น้ำหนักนี่จะจะเหมือนว่าจะเบากว่านะครับในการน้ำหนักในการกดสับนะครับเหมือนว่าจะเบากว่าเพราะในช่วงปลายเขาเล็กแต่เขาก็จะได้ในส่วนของเอวที่ยาวนะครับในส่วนของเอวที่ยาว ก็จะมีสิ่งที่มาทดแทนนะครับสิ่งที่ขาดไปแล้วก็สิ่งที่มาทดแทนนะครับ อ่ะ ดูในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าการสับจะหนักหน่วงนะครับเพราะว่ามีส่วนของน้ำหนักตรงหัวด้วยนะครับการสับจะหนักหน่วง นะครับนี่คือในส่วนของ อิโต้ป๊อกนะครับอิโต้ป๊อก ถ้าสมมติว่าเราฟันไม่เฉียงนะครับถ้าผมฟันไม่เฉียงก็จะได้ อารมณ์นี้นะครับ เห็นไหมครับก็คือเวลา เข้าเนื้อไม้เขาจะเข้าแรงมากนะครับเพราะว่ามันมีส่วนของน้ำหนักที่มากดเพิ่มตรงส่วนของหัวนะครับและสามารถฟันได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักนี่มันกดไปทางปลายนะครับ นะครับฟันตรงปลาย อารมณ์ก็จะ ใกล้เคียงกับฟันตรงกลางนะครับต่างกันนิดนึงนะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันซึ่งซึ่งในลักษณะของถ้าเป็นปาลังเนี่ยอารมณ์จะเปลี่ยนเลยนะครับอารมณ์และอารมณ์จะเปลี่ยนเลยปาลังและมีดเหน็บนะครับถ้าฟันในช่วงปลายฟันนะครับช่วงปลายของมีดฟันอารมณ์จะเปลี่ยนนะครับ อารมณ์จะเปลี่ยนแต่ว่าในส่วนของ อิโต้ป๊อกเนี่ย ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันมีในส่วนของหัวเนี่ยถ่วง balance อยู่นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นะครับก็ยังก็ยังคง ก็ยังคงฟันได้หนักๆนะครับก็ยังคงฟันได้หนักๆทีนี้มาดูในส่วนของ อิโต้เอวที่ยาวขึ้นมานะครับ เอวที่ยาวขึ้นมาจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สันตัวนี้บางมากนะครับประมาณน่าจะประมาณสองมิลสองมิลกว่านะครับนี่คือสันสันอิโต้นะครับสันอิโต้แบบโบราณเลยนะครับแบบโบราณที่ใช้กันเลยนะครับหน้าคมก็บาง หน้าคมก็บางมากนะครับหน้าคมก็บางจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูการกินไม้ ในลักษณะของการฟันเฉียงนะครับ เห็นไหมตัวนี้พอพอบางปุ๊บเนี่ย พอบางปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเลยว่ามัน การกินไม้เนี่ยมัน มันมันกินได้ แบบ กินได้เร็วนะครับกินได้เร็วแต่มันก็มีข้อเสียว่าถ้าสมมติว่าเป็น เป็นไม้ที่มันแข็งๆนะครับเป็นไม้ที่มันแข็งๆเราต้องฟันเบาๆนะครับเพราะว่า ในส่วนของมีดเล่มนี้มันบางมากนะครับ ถ้าในส่วนของการฟันแบบ การฟันแบบ ไม่เฉียงนะครับก็คือการฟันแบบไม่เฉียง นะครับก็คือการฟันแบบไม่เฉียง ทีนี้มาดูอารมณ์ตัวนี้นะครับ นี่คืออารมณ์การฟันแบบ ฟันไม้แข็งนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการเปรียบเทียบระหว่าง มีดเหน็บปารังและอีโต้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ